กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ไล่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 ผู้ซอย
ครับสารวัตรนะพี่น้อง สวัสดีครับสารวัตรครับ พี่น้องมากินลาบง่อนกันวันนี้วันกำนันผู้ใหญ่บ้านเนาะ ไหนคือว่าบ่ได้ไล่ นะบ่แม่นไล่สดครับ
ถ่าย YouTube
YouTube ครับ ไล่อยู่นี่ได้อยู่แต่ว่าจะไล่ อ๋อ
ส่วนตัวเจ้าของ
เอ้ยคุณแม่
ถุงเฮา
มีเป็นตาเขาแต่คุณแม่
จ้าเข้าเข่ามีดพอละสอค่ะ เข่าดีค่ะมีดพอละสอนได้เข่าจ้า
มีพอละสอนเลยเขาอย่ามาไก่เด้พอละสอน
อย่ามาไก่ได้
ลองเบิ่งซั่นแหล้ว
พี่น้องแซ่บครับ
ล่ะ สองคนที่นี่
มีปลตัวเขาก็อย่างนี้
มีผู้ช่วยนี่บ่เข้า
มีพญาสิทธิ์บ่เขาเลยบูมลายๆลายๆอยู่
บ่ นี่ก็ผู้ช่วยเนาะ
ช่วยเบิดแล้ว
โอ้ยมีดเนาะมีดเหลี่ยมซื่อๆเด้อ
ผู้ช่วยมัน
เหลี่ยมซื่อๆมีดบ่เข้าเลย
บ่เอาความเหลื่อมคมหมู่นี่ไหม
ผู้ช่วยมันบ่โหดเด้มันต้องไปเรื่อยๆ
บ่โหดคือพอละสอเด้
เออ
เออ
พอละสอโหด
เออ พูดไปซอยหอมเหรอ เอาไปล้างก่อนบ่
หัวบ้านล่าง
มักแต่อยู่นี่ที่ว่าเขาคืองามเลย เอ้ยสิน
วีวีแมงวันด้วยแมงวันน่ะแมงวันน่ะ
งามครับพี่น้อง
วีวีแมงวันออกไป
อันใส่เราอันอันล้วนเฮาบัดนี้
นี่แล้วล่ะบ่ทันได้ร่วนอยู่
แต่แม่บ้านอยู่นี่ก็หลายแล้วล่ะ
อืม
หันเลยล่ะ
อืม อ่ามันมากินซีนง่วมกันพี่น้องมัน
ฟังนิดเดียว
โอ้มีดวนคือเขาดีแต่
เขาตัวไอ้ไม่เข้าเขายืมมันมา
เออ นี่นะให้ยืมตัวนี้เด้อเขาปานนี้เด้อ
จ้า
โอ้ไปกิมเห็ดก็ดีดีเนาะกิมเห็ดปวกเนาะ
แมน ปลายแหลมปะนี้
เออแข็งดีพร้อมว่ะ กิมเห็ดปวกดีแต่นาย
ไปกิมจักเทื่อหรอ
มาเบิ่งมุมพี่พี่น้องมาเบิ่งมุมพี่บ่า พี่ทางพี่เป็นซอยตับบ่บาด
ถ้าไปอัน
พลส
ถ้าไปเก็บเฮ็ดจะเอิ้นแหน่
พลสกำลังซอยตับพี่น้องมามามากินน้ำกันครับ อาหารเกิดแล้วมื้อนี้ โดนๆสิมี
นานๆที
สิเออแม่นครับนานๆที่สิมีจังซี่เนาะงานใหญ่ๆเฮาเนาะพี่น้อง
โอ้ตายดูข่อย
สุเที่ยมีแต่ซอยเขียงเดียว ซีนวังโลนี่เนาะพี่น้องมาเบิ่งว่าของใหญ่ของแท้เนาะ
ดีใจ
เออนี่แหละพี่น้องวันกำนันผู้ใหญ่บ้านเนาะปีละเทื่อเนาะ
ได้พบปะกันดีใจ จ้ะ ว่า ว่า
อันนั้นสิล้วนแม่นบ่น่ะ
จ้ะ
อันนั้นต้มแล้วเนาะ
จะรวนจะรวน
ครับ อันนี้คือคุณแม่แพทย์เนาะครับสวัสดีครับแม่ครับครับเป็นแพทย์ประจำตำบลเขานะครับ
มาตอนกลางคืนยามมื้อแลง
แนะนำให้น้องใหม่หูจักแน่เนาะว่าผู้ใดเป็นผู้ใด
ที่เครื่องใน อันนี้เครื่องในเนาะอันนี้เครื่องใน เครื่องในงัวสามสิบกีบคันแท้หน้า เพียอยู่ใส่นี่เพีย
แนะนำให้ลูกหูจักแน่เนาะว่า
ก็อยู่นำกัน
อ๋อ
ผู้ใดเป็น
นั่นล่ะ
เอาใส่กันพี่น้อง
ผู้ใดซั่น
เครื่องในล้วนใส่เพีย
บ้านเฮาสิบ่รู้เบิด
สามสิบกีบคันแท้หน้าน้ำกันพี่น้อง
เอาอันใหม่ได้เป็นหยังเมียก็เป็นตาเขานี่
เวลาเขาเสียวเพียเอาคือเอาตัวนี้แหละเพียสุกนะพี่น้องเนาะเฮ็ดเพียสุก
โอ้ยผลสารวัตรเพิ่นย่างไปแล้วผู้คนแท้
อันนี้น้องไม้เนาะพี่น้องอันนี้น้องไม้พลสไม้สวัสดีครับพลส
ดีค่ะ
ครับนี่พลสมาใหม่พี่น้อง
น้องกับอยากเป็นคนใหม่คือกัน
โอ้อันนี้พลสคนสวยพลาดบ่ได้เด้อจ้านี่พลสคนสวยเนาะ ครับพี่น้องพอได้แยง พอได้แยง
อันใดก็คือกันล่ะค่ะสงสัยมันสิหยาบ
เออ เออพอได้แยง อันนั้นสาวอีสานสวัสดีครับสาวอีสานมาดีมา ครับสาวอีสานเนาะ
ที่เขาเสียบ่ค่ะ
อย่าว่าเด้อ
โอ้ยหินคือดีแท้
ยากคักเว้ย
หินพอเราสอไหมใส่มีดปาดกันเลย
นี่แหละก็ว่าหนักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึง
อืม พี่น้องจังหน่อย จะมาจุน้ำกันเนาะ จะได้ให้ เพิ่นซอยซีนหั่นซีนล้วนซีนเรียบร้อยซะก่อนพี่น้องสามารถนั่งโต๊ะอาหารน้ำกันนะพี่น้องเนาะ เนี่ย นี่ โต๊ะอาหารพี่น้อง ทิปเขา โอ้มีแต่เขามีแต่หน่วยงามๆบ่ะ พี่น้องเนาะ อันนี้ผู้ใหญ่บ้าน สวัสดีครับสวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านครับ ครับครับ บ้านลุงเหลือใส่ในหัวเมีย อืม ซอยไปน้ำกับจุไปน้ำส่วนตัวมันจัง
อันได้เฮ็ดแจ่วอยู่อ้าย
แซ่บ จุไปน้ำส่วนตัว เอาท่านใดเนาะที่โซ่จุก้อนหมูนี่เนาะ <laughs> ไอ้สิทธิ์ล็อกกันไอ้สิทธิ์
เฮ้ยเกียร์บ่มี
นี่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 กำลังเห็นอยู่นี่
ต้องให้ด้วยเด้อ
ป้าแก้วไปตั้งไห้แท้ปัน
เฮ็ดหลายๆเฮ็ดหลายๆอ้าย
ขอแก้วนะ
โอ
จ้ะเอาไว้
้
แต่ว่าเศร้าอยู่นี่
หันกัน
นี่พี่น้องเห็ดแก้ว
นี่ละแก้ว
เอาเพียใส่ก่อนเนาะแก้วแก้วเพียพี่น้องแก้วเพีย
แก้วเพียแก้วเพียแก้วเพีย
นี่คือน้ำขี้เพียเนาะพี่น้องเขาต้มสุกแล้วเนาะ อ่าพอเราสอคนสวยกำลังสิเฮ็ดแก้ว ใส่พริก พริกแล้วก็น้ำขี้เพียแล้วก็
สวยจนสายแล้วนะ
ใส่หอมไหมพี่น้อง
อ๋อเกียร์
เดี๋ยวสักครู่
สักครู่มาซิมนะพี่น้อง
เอาซอยแต่แม่หอมเหมือนกัน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวซอยอันนี้ก่อนมันใกล้สิเบิดแล้วแหม
อันนี้อันนี้เพราะอันนี้ไว้ใส่ลาบหรอกพี่น้องนี่ ผักกูดใบบักนาวเนาะ
มาเวอ <laughs> ใบมะเวออ้ายใบมะเวอ
ใบมะเวอร์บ่ เออให้ให้ปลาสอบมาเแก้วพี่น้องเดี๋ยวมาจุน้ำกัน น้ำปลาสองช้อน เอา แก้วเนี่ยไม่ใช่กับขวดเลยเนาะ
แก้วละค่ะ
ข้าวคั่วมีบ่ล่ะ
โอ้กับขวดบ่มีจบไปได้ลาบงัวนี่เนาะ
อย่าเบิ่งเด้อนี่อันนี้
อืมใส่โลดบ่มี
รถรถนัวนี่อย่าเบิ่งด้อ
ใส่โลดบ่ไปหยังแซ่บใส่ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> อืม
นี่ดวงนี้มันบ่มักซอยหอมบ่
<laughs>
ซอยหอมบ่เข้าว่าซั่นแหม
เอาขัวแม่เป็นตะยำเย็ดเขียวเลยเนาะบาดเนาะ
อืม อืม
ด่าอันจังบ่สร้างหยำ
อันนี้ใส่ข้าวคั่วเนาะ ใส่ข้าวคั่วลงไปน้อยนึงเนาะพี่น้องแก้วเนาะเพื่อความหอมแต่หลายไปเลยมันเป็นมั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 นอมน้ำอมไอ้น้ำปลาเนาะมันมีน้ำเนาะ อ่าเติมหอมลงไป ใส่ตัว
ไผล่ะเป็นผู้เฮ็ดติ
อันนี้
อย่าปากอย่าปากอย่ามันบ่แซ่บ
ครับ ขาดหยังบ่
ซิมแหมอ้ายซิมแหม
แก้ว
ที่แม่
เอาผู้เฮ็ดได้ธรรมดาซิมก่อนเนาะ ผู้เฮ็ดแก้วที่ซิมก่อน เออ อืม
บ่เด้
บ่เท่าใดเนาะความสู่ของแก้วเนี่ยเนาะย่านเผ็ดไหม
เอา
บ่เด้ผู้เฮ็ดต้องให้ผู้อื่นซิมเด้มันจะได้รู้ว่าแซ่บ
เอา เออ
ผู้เฮ็ดก็เผ็ดก็บ่เท่าใด
เป็นแต่หูหลูบพี่พี่ก็ได้
เดี๋ยวก็แม่ก็แหง
แป้นหูหลูบอยู่
บ่ว่าแล้วบ่ว่าแล้ว
เอาแม่เอาแม่พ่อซีดเอาแม่
เอา
เอา
เอาพร้อมแล้วเด็ดแก้วบัดคุณแม่ซิมกันนะ
พร้อมแล้วเด้อแก้วค่ะ
ให้คุณแม่น่ะซิมก่อน
พอแล้วบ่หอมเลย
อีแม่
อีแม่ล่ะซิมก่อน
ลูกแม่
เอาอีแม่ซิมเลย
อ๋อเขาสิโซใส่
เนี่ย
เออคุณแม่
แม่ลูก
คุณแม่เอาตอนยังไงเนี่ย ตอนยังไงเนี่ย โอ้คุณแม่จะซิมได้บัดเนาะ หันหน้ามาพี่คุณแม่ หันหน้ามาพี่
เป็นไงค่ะ
ไปได้แซ่บว่าขาดยัง เอายกโป้แล้วพะนะคือสิพอดีคักแต่
ยกโป้ละเด้อลองมองยกมือซะแล้ว
ตาตัว พี่พอดีคักแต่พอดีแน่แต่บ่ได้เติมหยังเลยติคุณแม่
น่ะ
เอาตักไปเลยสว่าซั่น เอามาเบิ่งฝีมือน้องสาวคนลาบพี่น้องบัด
ได้คนนะคะ
เอา โอ้ยอุตส่าห์ย่องว่าที่คนลาบเนาะ
ใส่หมอซื่อๆค่ะ
น้องบ่ลาบจักเทื่อเด้ออ้ายเด้อ แต่อยู่เฮือนก็บ่ลาบ
เอาพอเราสอคนสวยคนก็ได้
เอาแม่รักเอา
นี่ถนัดอยู่แล้วน้องสาวข่อย
แม่น
อืมน้องสาวข่อยถนัดอยู่แล้ว
แต่อยู่เฮือนก็บ่คนกินอยู่เด้ออ้ายเอ้ย
อืม นี่ เออ เดี๋ยวให้สาวอีสานซิมก็ได้
ซอยตัวนี้
เออ
ใส่ตัวใด
เอามึงพอเราสอคนสิคนสวยสิคนลาบพี่น้องกัน แต่ซีมนะพี่น้องเนาะแก้วนี่ถือว่าผ่านแล้ว เพราะไงมาซีม
ใช่เอาลูกใช่ผู้ใส่หมวกกันน็อกมาแน่
ไทยเอาแล้วเนี้ยสิ
บ่ใส่ดอกบ่ใส่หลาย
บ่มีแนวอ่ะ
น้อง
อันนี้ยัง
ฟ้าสียังมาเละ
เนี่ยง่วงงามๆเนาะ
สียังมาเค็มกันแต่ว่า
งามงามเป็นไงสีง่วงเป็นตาแซ่บครับ บ่เคยเห็นสีง่วงงามปานนี้
ซื้อบีมาน้ำแน่
สดคักสดเนี่ยพี่น้องเชื่อล่ะเป็นตาแซ่บคักเอ้ย หอมห่วยๆ
แขกมากกว่าเราแขกเนาะ
บ่หอ
แขกรถเข้ามา
อ่า
เขาบ่มีเกลือบ่วะ
อืมเดี๋ยวนี้
พอทงยางมาใส่ขยะ
อ่าวิ
ฮะ
ทงยางมาใส่ขยะ
ใส่เพียนะพี่น้องใส่เพียใส่ข้าวคั่วเนาะ
แม่นบ่ถุงยางนั้น
ใส่เพีย
โนดิ้งโนดิ้ง
เพียต้มนะพี่น้องนี่เพียต้มเด้อนี่เด้อเพียต้ม
เออนั่นน่ะอามา นั่นไหมถุงนั่นไหม
ไอ้ดอนดิ้งเบียร์
อีหยัง
ถุงนั่นไหม
มาใส่ขยะ
ต้มแล้ว
ผมไม่ดื่มเบียร์ครับ
จ้า
มันยังสบายวะน่ะ
เขา
ดื่มแต่ใจ
เขามีแต่น้ำปลานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนเด้อ
หาหยังบัด
เกลือ
อ๋อเกลือเกลือขาดเกลือบ่ได้เนาะลาบเนาะ
เกลือพ่อมา
ใส่จักหน่อยเนาะ
แม่นอยู่แม่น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 จังนัวเนาะ ใส่เกลือ
บ่แม่นเกลือเด้อนี่อ้ายเอ้ย
โอ้
ผงชูนัว
อันนี้อูมามิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวคนลาบก่อน
เปลี่ยนมีดแล้วบ่เย็น
เอาเรียน
เอาเอาเลือด
เออว่าซั่น
เอาเรียนเลย
เอาเลือดเอาเลือด
บ่ถึงอะ
ใส่เลือดจังหน่อยพี่น้อง
เนี่ย
เลือดจังหน่อยเนาะแซ่บ
นี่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 
ว่าว่าเราอยู่นี่
เอ้ย
ในกาชาติแล้ว
ไกลกันค่ะเด้อ
เพียต้มกินมันจะบ่คิดเนาะ
เอาเบียร์ให้กว่าห้องมา
โอ้ย
เออคันเพียมันสุกก็คือโอเคแล้วพี่น้อง
เกลือเขาเกลือเขาบ่มีแหม
แซ่บ
บ่มีผู้คือพ่อมานำเลยบ่
ได้แล้ว
มีเกลือแหมมันต้องได้ใส่แต่
เอา โอเคคือเก่าล่ะครับ
ว่าขอจานนะพ่อ จาน
คร
จานไปัเนี่ย
บ
บ่
นี่หาลังหาลังอันเขาก็กินดิบล่ะ
บ่ว่าเอาใบเดียว
มีแต่น้ำปลาแหม
เดี๋ยวมาใส่เนื้อไปเถอะนะ
หาหาแล้วกินสุกไปเลยดิ เอาไปสิ
โอ้ยฮ้อน
คนใจดี อืม อ่า
เอาซ้อมมาซ้อมมาค่ะสิจุก็มาจุ
ข้าวคั่ว ข้าวคั่วหัวหอมลงไปเนาะพี่น้อง
เอา
คนเด้อพี่น้อง
คนละคำคนละคน
จุเลยค่ะ
ใกล้ๆ
คนลาบจะได้บาด
อัน
อ่ะอ้ายท้ายตอนเพิ่นจุแน่นี่
เบี้ยงแน่ล่ะมาใส่เงินแน่ล่ะเจ้าของยูทูบ
เอา เอาเบิ่งพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เพิ่นสิกินจุโซ่
บอกก่อนพี่อาจสิถือข่อย
โซ่ออก YouTube พี่น้องบัด
จักเสียบบ่เสียบเด้อมึง
เอาไงแซ่บเนาะหันหน้ามาพี่เนี่ย
ยกโป้ได้ไหมล่ะ
แซ่บป่ะโอ้ยผู้ใดเฮ็ดแจ่วเจ้าว่ะ
ช่วงท้อง
ผิด
อนงอนง
ผิด นั่นละนี่ละคนสวยเฮ็ดเนาะแซ่บ
ผ่านมันบ่
อืมครับเอาเบิ่งคนลาบต่อพี่น้องบัด
อันนี้ติ จักสิเสียบบ่เสียบเด้อล่ะ
เอาซีมตัวน้องซีมซะก่อน
ไม่สร้างแล้วผู้นั่ง
หืมบ่เคยคนจักเทื่อ ครั้งแรกเด้อนี่เด้อ
บ่เฮ็ดเด้อคันเฮ็ดบ่เป็น
สร้างว่าแต่ อืมโอ้ผู้ใดกินฝีมือน้องรักสุดยอดเลยเนาะแล้วเราบอกแล้วทุกอย่างแล้วเนาะ
เอาซิมอ้าย แล้วแล้วตัวซิม
ให้สาวอีสานซีมบ่ สาวอีสานซีมเนี่ย
ซิม
ซีมซีมจังหวะเนี่ย เออสายสันชิม
คือน้องลี่จำทั้งคน
ครับ
จักสิเสียบบ่เสียบใส่น้ำปลาสองช้อน
น้องรีบบ่ค่ะ น้องคือเอื่อยบุ
จางบ่นัวเค็ม
เป็นรสไหน
ขอ
พอดี
ขอจานเนี่ย
เอา
ห่วยมาสร้างว่าเติมหยังเติมหยังลงไป
ค่ะ เอาหนึ่งใบค่ะหนึ่งใบ
เออ อ่าเสริมเกลืออีกนิดนึงเนาะ
หนึ่งใบค่ะ
เกลือมันบ่มีก็ยังวะอันนี้เกลือก็ใส่
เอาน้ำปลาใส่เอาก็ได้บ่มีเกลือ
อาทิตย์ยงเนี่ยเจ้า
ปากก็ถือกไหม
ปกติต้องใส่เกลือเนาะ
เอาเกลือใส่อีกบ่
เผ็ดแล้วมันได้ที่แล้วบ่
บ่เผ็ดเลยบัด
ความเผ็ดแต่ว่าขันเผ็ดคนสิเผ็ดว่า
บ่บ่บ่น้องซิมกันนะ มันเผ็ดหรือบ่เผ็ดนั่นนั่นข้างหลังนั่นเออ
ไผ น้องนี่บ่โอ้ยน้องกินบ่เป็นอ้าย สุกน้องกินอยู่
บ่แล้ววงทรงมันคือจังบ่ขาดบ่พริกนี่แหม เออเอาเจ้าของเฮ็ดเองโลด
พยาบาลสั่นจังซี่ล่ะเนาะ
ซิมเองเลย เป็นไงขาดหยัง เอาติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ใส่ระบอด
ก็พอดี
อ้ายว่าขาดบ่พริกมันเหลียวว่ามันเป็นสีสันมันบ่หลายปานใด
คือเพื่อนคือเพื่อนสามีส่งมานะส่วนก็
บ่ เอาบ่
ค่ะ
บ่แต่ว่าพวก
เผ็ดบ่ซะ
สามีปวด
อ้าย
เผ็ดบ่
แอวไหม
ก็สิว่าขาดดอกพริกอยู่ดอกคือ
อ้าย
เผ็ดบ่ซะเหลียวว่ามันเผ็ดบ่
แต่มันกินบ่ได้แต่นี่
มื้อนี้เอิ้นอ้ายทิศเด้มื้อนี้เด้อ
เออ
ไอทิศบ่
อนุญาตให้อ้าย
เออ
ไอทิศซิมสองเที่ยแสดงว่าแซ่บแฮงไอทิศนี่
นะคะ
สองเที่ยแซ่บ
ไอ้ทิศหิวข้าว
ไอทิศจะไปจะไปซิมมันนั่นน่ะซิมลาบเนี่ย ไป
ครับครับแล้ว
แซ่บแล้ว
นั่นแม่นลาบนั่นมันขาดหยังนั่น
ใช่บ่ได้ใส่น้ำแข็ง
เออเอาใส่พริกจักหน่อยบัง
ใส่หน่อยเด้
สีสันสวยงาม
สามีเขาก็ไปงานเขาสันตัวคุณพี่เอ๋ย
สีสันสวยงาม
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
จ้า
เอาเสิร์ฟเลยเลยครับบัดนี้เอาจานมาเสิร์ฟเลยบัด
ก็คือเอาเด็กว่าประหยัดแต่ความต้อง
เสิร์ฟเลย
โอ้ยธรรมดา
เลือกหาจาน
ประหยัดที่ขนาดนี้
โอ้ไม่มีสิทธิ์
ประหยัดค่าผงซักผ้าเนาะเอ้ยไป
แต่ว่าทานยาสระผม
ประหยัดค่าจ่ายซักผมเนาะ อืม
แซ่บบ่มีสิทธิ์
ไปน้ำแน่ดอกค่ะจะปล่อยหลายน้อง น้องที่
ทีมเดียวกันไหมพ่อ
น้องที่
เสียงยำไปตาแซ่บกันเนาะจวดจวดจวดอยู่เขาสมองเบิดเลยพี่ แซ่บคัก เนี่ยสดๆนะพี่น้องก็แซ่บแหละเนาะ
พี่งานน้องหน่อย
เอาเสิร์ฟไปบานเสิร์ฟไปเรียบร้อยครับพี่น้องเนาะ แบ่งกันไปกิน ตัวนี้ซีเมนต์ล้วนเนาะเนาะ มีแก๊สบ่เหรอฮะ
นี่
โอ้เตรียมพร้อมมาเรียบร้อยเนาะมีแก๊สพร้อมพี่น้อง เนี่ยเนื้อล้วนเนาะเป็นเสือเนื้อร้องไห้นะพี่น้อง เนื้อเนื้อร้องไห้เนาะมันเป็นเสือ เป็นเนื้อเสือร้องไห้มีมี มันสีมีต่อกันจังซี่พี่น้องเขาเอิ้นเสือร้องไห้เนาะเนี่ย เวลาเขาไปล้วนมันสิแซ่บเนาะพี่น้องนี่ เนื้อแบบนี้ ใส่ก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บพี่น้อง เสือร้องไห้เนาะ ตัวนี้คือเนื้อล้วนเนาะพี่น้อง เนื้อล้วน อันท่านซิมแล้วบ่ครับ
ยังครับผมมาเสียน อันนี้น้ำเปล่ายังไงครับ
แม่นอยู่บ่
เพราะว่าผมมีที่น้ำ จะเปลี่ยนแก้ว
สาวอีสาน ชีบ่ศีลกินแม่กินแทนข่อยนะเจ้า ข่อยกินบ่ได้เจ้ากินเอาเอาสาวอีสานมากินแทนได้มื้อนี้เพราะว่าผู้ซอยกินบ่ได้
เป็นหยังคือกินบ่ได้
นี่ล่ะนี่ตัวนี้ล่ะ
เอากินแทนแม่นบ่อ้าย
แม่น เสียเปรียบตัวเนาะบ่ได้กิน
เอาล้วนเนาะเดี๋ยว
โอ้มันหยาบไป
หยาบ
เอา มันหยาบอยู่แล้วเหรอเสียงคันแท้นะ
แล้วพี่น้องใส่
คันแท้นะ
ให้เบิ่ง
คันแท้นะ อืม แซ่บอยู่แล้ว
คุยวัน เดมา
โอ้ยนี่
นี่
โอ้ยสั่น
นี่อันนี้มันเป็นตะแซ่บนะพี่น้อง เครื่องในมีสามสิบกีบสามสิบกีบ ไอ้มีตับนะพี่น้อง
เอาไปที่ละดิ
กีบมีตับ เอา สุดยอดสุดยอด
น้องน้องเทียบนั่น
ว่า เรื่องหัวครับเอาไปเอาไป เอาไปรวดก้อนเลย
พักการกินเห็ดปวก
ล้วนเลยบัดล้วน
เอาไปได้กี่รวดเนี่ย
ยังแบบนี้ก็ตัดเนี่ยเอิ้นหมูแม่นะ เจ้าของมันในเอิ้นไอ้ที่
แกงออกว่ะ มันหลายบท
มันหลายโพดมันเครื่องนึงพอดีเนาะแม่นอยู่ เครื่องสองเทียพอดี
เสิร์ฟเดินเสิร์ฟใต้มาแล้ว
เปียครับเปีย
แป้งแก้วไว้ห้ามพอแม่
ทั้งใดขาดแก้วเฮ็ดบ่พ่อกับพ่อเฮ็ดอีกเด้อแก้วเด้อ
แก้วมีเนี่ย พยาบาลเดมา พยาบาลเด
ว่าสิมาถ่ายกีฬากับลำสิ บ่ได้เอาตัวนี้ล่ะ
โอ้ยขันขันแรกนะครับ
เอาบ่ได้ว่าสิมาถ่ายลำสิ่งบ่ได้ถ่าย อันอันท่านซิมลง YouTube ผมจะว่ากันนะ เคยเห็นบางเที่ยบ่ซ่องผมน่ะ
ก็เห็นอยู่ครับ เห็นช่วงกินเห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดละโงกมื้อนี้เปลี่ยนอาหารครับ
ครับ
อาหารสิงโตจังว่า
อ่านสิงตัวเนาะ
ภาษาสุภาพนะครับอาหารสิงโตครับ
ครับเอาให้ท่านได้ซิม ครับ แซ่บป่ะท่าน
แซ่บครับผม
เนื้อมันสดๆเนาะ
เนื้อสดๆครับ
เนื้อสดๆมันก็ยำดีนะพี่น้องเนาะหอมเสียนใหม่ๆเนาะ
เอายังครับ ไปเบิดแล้ว
อืม ติดบังติดบัง
เท่า เพชรบ่ เป็นยัง คือบ่คือบ่เนื้อคือบ่กินเนื้อน่ะ
แยกกันเด้อ
ยอดเลย โอ้ยมันสิได้ห่อเพิ่นบอกว่าสิกินเบิดบาดนี่ หลายนะพี่น้องเนาะ
นี่นะครับไปออกกำลังกับมาย่อยกับมากิน
เฮ็ดจังได๋บ่ได้เตะบอลท่านมันสิได้ออกกำลัง เฮ็ดจังได๋
ให้กำลังใจครับ
เขาได้ออกกำลังเพราะว่าสิได้กินเบิดอยู่เด้ นี่ก็กินมาแต่บ้านก็เพราะมันย่อยอยู่เนาะ
นะครับ
เดี๋ยวครับ
อืม
อาหารสิงโตกินกับน้ำแดงครับ หวาน
มันขาดขาดผู้ใดเหรอ
นุ่งลาว่ามันลาบ
ต้องรักลาบแล้ว ต้องรักลาบเรียบร้อยแล้ว
โอ้ มาไม่ตายแล้ว
ว่าไหนแล้ว
เห็นไหมครับเด้อ
โอ้ยสุดยอดอันนี้ยังตับพี่น้องตับตับตับ คุยจุจุแก้วคุยทำยังไงในแก้วเนี่ยท่านหรือมันผิดท้องอยู่บ่
ว่าว่า
นี่ว่าจะต้มอ่ะ
อ๋อ อืม
อืม
นี่ท่านผักหอมกลับลงไปนี่
อืม
ไล่ลงไปเลยผักหอมเนี่ยแซ่บ นี่พี่น้องแซ่บ อุ้ยอยากกินน้ำเลยเนาะ
ทายได้ผู้เดียวไรเถอะทายวืนเนี่ย
เฮ้ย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  ไปหาตะบนเจ้าของทำไม
แต่มันน่าเสี่ยงเนาะโอ้ยอย่าปากอะไรคือกันเลยนี่ก็ได้
กินก่อนกินก่อนกินก่อน หัวรอกก่อน
อ่า
นี่นะกินนี่
ทำไอ้พันธนาสามสิบ
อย่าอย่าใส่คำแท่นแท่นคำ แท่นตัวว่าแม่ร้ายมันเผา ได้
พัฒนาสามสิบกีบพี่น้อง
ไว้ไว้ใหญ่เนี่ย
เฮ้ยแซ่บคักว่ะกินแน่ผักหอมหลายๆนั่น ผักหอมมันมีประโยชน์อยู่เลยกินลงไป
อาทิตย์บ่ว่า
ผักหอมมีประโยชน์เยอะผักหอมมันแก้ข้าวพี่น้องเนาะ ผักหอมเนาะ ภาคอีสานกินหน่อยแต่เจ้ากินคำเดียวหนึ่ง
คนยำว่าเลยว่า
โอ้ยเผ็ดเนาะ อืมเนื้อน่ะดิ โอ้เดี๋ยวมันล้วนอยู่มันล้วนอยู่
แจ๋วแจ๋วน้ำเคยไหมนะแจ๋ว
อืม
น้ำเคยน้ำเคย
อีหยังน้ำเคย
น้ำเคยภาษาไทยก็ว่าน้ำเคย
โอ้ยเนาะจังใส่ซับอีหยังเนาะ
มาแต่ใส่อีกเนาะบาท
<laughs> โอ้ยเจ้าก็
คนแรงใต้นี่
โอ้นี่บ่แรงตายบ่นี่
แรงใต้แรงใต้
มามันถึกเด้อ
อืม
แม่มาได้ได้ก่อนใช่อันร่องสารวัตร